มีคำใบ้ดาราดังถูกอดีตแม่บ้านแฉยับ ไม่คิดว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้ทำเอาบรรดาชาวเน็ตแห่เข้ามาเดาอักษรย่อกันมากมายเลยค่ะ เพราะเมื่อล่าสุดแฟนเพจเจ๊มอย108 V1 ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าจะเล่าประสบการณ์ชีวิตที่ไปทำงานบ้านดาราดัง เราเดินทางไปรามอินทราวันที่ 29 สิงหา ตอนคุยก็ว่าดูแลน้องหมาน้องแมวอย่างเดียว งานบ้านไม่ต้องทำ เพราะมีแม่บ้านอยู่แล้ว พอไปถึงงานบ้านทุกอย่างต้องทำจ้า ทำงานเลี้ยงน้องหมา 24 ชั่วโมง ห้ามนอนจะให้นอนพักจริงๆ ตอนที่ไม่มีงานจริงๆ ได้นอนแค่ 1 ชั่วโมง หรือน้อยกว่านั้น จานที่เอาไปคลุกข้าวหมา ก็ให้เราใช้จานอันนั้นกินข้าว นี่บ้านดาราดังนะคะ อะไรคือเข้าห้องน้ำแล้วไม่ล้าง เราทำไม่ไหวเราขอลาออก บอกให้รอคนใหม่ก่อน แล้วค่อยไป เราก็รอพอมีคนใหม่เข้ามาไล่เรากับน้องออกเลยจ้า เราขอนอนคืนนึงก็ไม่ยอม จะไปส่งเราไปนั่งรถตู้ แต่เราไม่ไป เราบอกว่าถ้าเกิดอยากให้กลับจริงๆ ต้องออกค่ารถให้ แล้วหารถส่วนตัวไปส่งถึงที่ เขาก็หาแท็กซี่แล้วออกค่ารถให้ แต่ค่าแรงที่เรากับน้องทำได้ 3 วันไม่ให้ค่ะ แล้วที่บอกว่าตอนมาคือจะจ่ายค่ารถให้ ก็ไม่ให้ วีรกรรมของบ้านนี้เยอะมากกว่านี้นะคะ แต่พูดไม่หมดจริงๆ อยากรู้ว่าใครทักมานะคะ